ครับ สวัสดีครับ ในคลิป ที่ผ่านมานะครับ ใน EP ที่ 4 เราก็ได้ เรียนรู้ ไปแล้วนะครับกับการ ตรวจเช็ค ไฟ backlight ของ iPhone 6 นะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาเรื่องของไฟเลี้ยงจอนะครับ ในคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรนะครับ เรื่องนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเรื่องไฟ backlight เนี่ย ก็คือไฟ backlight ชุดนี้นะครับไฟ backlight driver นะครับก็คือไฟขับ ตัวนี้เป็นไฟขับแสงนะครับ แสงสว่างจอ ไฟขับแสง นะครับไฟแสงสว่างจอ ทีนี้ในคลิปนี้เราจะมารู้ตัวนี้ ตัวที่มีชื่อว่า chestnut หรือเกาลัดเนี่ย นะครับ chestnut นะครับ chestnut ว่ามันคืออะไรนะครับ ไฟเลี้ยงจอ ไฟเลี้ยงระบบจอภาพเนี่ยนะครับ มันจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนของ backlight กับไฟส่วนของไฟเลี้ยงวงจรภายในจอ นะครับ ให้แยกกันให้ออกนะครับ อาการเสียเนี่ย อาการเสียมันจะมี ส่วนของอาการไฟจอกับไฟแสงสว่างจอ แยกกันนะครับสองตัวนี้แยกกัน แต่ทำงานสัมพันธ์กัน แต่ว่าอาการเสียมันจะแยกกัน แยกกันเป็น 2 ชิ้นโอเค นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง chestnut นะครับ ก็คือ IC เลี้ยงวงจรภายในจอนะครับ ก็วงจรเลี้ยงภายในจอก็จะรับไฟ main เท่าแรงจ่าย 4 โวลต์ วิ่งมาเลยปึ๊บเข้ามาที่ V in ขาที่เท่าไหร่เนี่ย ขาที่ 1 หรือเปล่าขาเนี้ยนะครับ V in แล้วก็ส่วนหนึ่ง ก็ผ่าน L วิ่งมาปุ๊บเป็นสวิตช์นะครับ วงจรนี้เรียกว่าวงจร Boost Converter เหมือนเดิมนะครับ เป็น Boost Converter Boost Con นะครับ Boost Converter เป็น Boost Converter นะครับ วงจร Boost Converter ก็จะเน้นเรื่องอะไรครับ เน้นเรื่องแรงดันเรื่องกระแส แล้วแต่ว่า เขาจะเอานำไปใช้ในส่วนไหนนะครับ แต่ Boost Converter เนี่ยหลักๆมันจะเน้นเรื่อง แรงดันนะครับ มันจะไม่เน้นเรื่องกระแสมากเท่าไหร่หรอก มันจะเน้นเรื่องแรงดัน แต่ถ้าเป็นวงจร Buck Converter Buck มันจะเน้นเรื่องกระแสนะครับ ให้เข้าใจเรื่องวงจรไว้นะครับ วิ่งมานี่วิ่งมานี่ฟึบเข้ามาที่ IC chestnut ตัวนี้ เพื่อที่จะผลิตไฟจ่ายไฟออกไป มีไฟอะไรครับ ไฟเลี้ยงจอ ไฟเลี้ยงจอ ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องไฟเลี้ยงจอมีกี่ประเภท มีไฟอะไรบ้างก็ สมัครเรียนได้ที่ห้องระบบไฟจอนะครับ ห้องระบบไฟจอเนี่ยจะมีบอกนะฮะห้องระบบไฟจอจะมีอยู่นะครับ เดี๋ยว แต่อันนี้ ให้รู้ไว้ว่า มันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะส่งผลิตไฟออกมาอยู่1ไฟ2ไฟ3ไฟ4ไฟเนี่ยนะครับออกมาอยู่4ไฟเนี่ยอยู่4ลายไฟนี่นะครับ กับไฟ boost ตัวนี้ ไฟ boost ตัวนี้ อันนี้คือปลายทางนะครับที่มันส่งออกมาเนี่ย นะครับปลายทางที่มันส่งออกมาเพื่อที่จะไปเลี้ยงให้จอเนี่ย วงจรภายในจอเนี่ยทำงานเพื่อที่จะให้จอเนี่ยมี ภาพเกิดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้มีภาพเกิดขึ้นมานะครับมันก็จะมีอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับดูกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับดูกันว่าเป็นอย่างไร นะครับ ดับแรกเลยคือไฟมันก็จะเข้ามาที่จุดนี้นะครับเข้ามาที่ไฟ VC main เนี่ยไฟ main ไฟก่อน on นะครับตัวนี้ไฟก่อน on เป็นไฟ main เนี่ยวิ่งเข้ามาเลยมาจ่ออยู่ตรงเนี้ย ถ้าเมื่อไหร่มีจอเสียบเข้าไปปุ๊บ มีจอเสียบเข้าไปปุ๊บลายครบวงจรคือลายพวกนี้นะครับมีคำสั่งจากลายพวกนี้ คำสั่งต่างๆจากลายพวกนี้มานะครับจาก CPU จาก เชสนัทจาก อะไรก็แล้วแต่นะครับลายพวกนี้ เนี่ยลายพวกนี้ก็คือมีคำสั่งจากลายพวกนี้มา ไอ้ไฟส่วนนี้มันถึงจะออกมานะครับไฟส่วนนี้ถึงจะออกมาไฟส่วนนี้ก็จะเริ่มจ่ายการทำงานนะครับต้องครบสมบูรณ์แบบของลายของมันนะครับมันก็จะสั่งงานออกมาฟุบ สั่งงานออกมานะครับ ตัว เช่นเดียวกันกับลายวงจรที่เป็นวงจรไฟ บูไฟ backlight ก็จะมีวงจรเนี้ยไอ้วงจรเนี้ยก็เป็นแทงน้ำนะผมเปรียบเหมือนแทงน้ำนะคนอื่นเปรียบเหมือนอะไรก็ช่างมันก็จะเก็บไว้ เก็บแรงดันไว้ที่ตรงนี้ไว้สำรองไว้ใช้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยสำรองไว้ใช้เขาเรียกว่า PP6V0 LCM boost ไฟ boost นะไฟตัวนี้มันเป็นเก็บไว้เพื่อที่จะสำรองมาใช้ในวงจรภายในของมัน นะครับ ไฟตัวนี้ก็จะวัดแล้วก็จะเท่ากับนี่แหละเท่ากับตัวเนี้ย6โวลต์เนี่ยนะครับจำไว้นะครับจำไว้ ปุ๊บแล้วก็ไฟจอมันจะมีอะไรไฟจออันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่ส่วนของไฟจออันนี้ก็ไม่ใช่ส่วนของไฟจอ นะครับ ตัวนี้นะครับส่วนของไฟจอก็จะมีชุดไหนก็มี LCM เนี่ย5นะครับกับลบ นะครับไฟบวกกับไฟลบกับไฟบวกนะครับก็จะมีนะครับก็จะมีไฟส่วนของไฟจอนะครับก็จะมีเนี่ยชุดนี้เนี่ยที่มันส่งออกไปอะไรบ้างครับส่งออกไป touch screen ด้วยนะครับเนี่ยส่งออกไป touch screen ด้วยออกไปจอ2ลาย touch screen 1ลายนะครับตรงนี้ เราไล่วงจรนี้ว่าลายตัวไหนมันไป ที่ตรงไหนบ้างนะครับเราก็มาไล่วงจรว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไปตรงไหนนะครับเราก็มาไล่วงจร ปั๊บ next ไปฟึบมันมาที่ตรงไหนฟึบมาตรงนี้นะครับเนี่ย มาตรงนี้มาผ่านอะไรนะครับไฟออกจาก IC นะครับมาตรงนี้มาผ่าน FL เช่นเคยถ้า FL ขาดจะเป็นยังไงในคลิปที่แล้วผมพูดไปแล้วนะครับถ้า FL ขาดไฟมันก็ไม่มาถึงนี่ จอก็ไม่มีแสดงภาพออกมานะครับตรงนี้เป็น connector นะครับเนี่ยจำไว้ connector เนี่ยปลายทางคือ connector ตรงนี้เป็น connector เป็นซ็อกเก็ตจอ ซ็อกเก็ตจอที่เราเอาสายแพรจอมาเสียบเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกันลายเมื่อกี้นี้อันนี้ไฟ LCM ตรงนี้เป็นไฟอะไรไฟลบนะครับเป็นไฟลบ5โวลต์ ลบ 5.5 โวลต์ลบ 5.5 โวลต์ไฟเลี้ยงจอนะครับ ตรงนี้เป็น 5.7 โวลต์เป็นไฟบวก นะครับเนี่ยมี2ลายเนี่ยนะครับเนี่ย2ลายเนี่ย นะ2ลายนี้นะครับไฟลบ 5.5 กับไฟบวก 5.7 โวลต์ นี่คือไฟเลี้ยงจอนะครับไฟเลี้ยงจอไฟเลี้ยงวงจรภายในจอถ้า FL พวกนี้ขาดถ้า C พวกนี้ช็อตนะ มันก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับเราก็ตรวจเช็คดู เราได้เรียนผ่านมาแล้วนะครับเรื่องการตรวจเช็คเราจะวัดค่าไดโอดก็ได้หรือวัดแรงดันก็ได้เนี่ยวัดแรงดันเท่าที่วงจรมันเขียนบอกวัดแรงดันเท่าที่วงจรมันเขียนบอก2ลายนี้นะครับเนี่ย2ลายนี้ แล้วก็ 1.8 ก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ 1.8 คือไฟเลี้ยงระบบดิจิตอลนะครับไฟเลี้ยงดิจิตอล ถ้าเพราะว่าจอเนี่ยมันเป็นระบบดิจิตอลถ้าไฟเลี้ยงดิจิตอลไม่มามันก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับเนี่ยมันต้องมี ลายใดลายหนึ่งขาดไปแค่ลายเดียวไฟก็ไม่ออกนะครับ ไฟก็ไม่ออก มันจะต้องมีครบวงจรของมันนะครับมันถึงจะออก ทีนี้เราเห็นวงจรแล้วนะครับเรากลับมาที่ตัว IC ตัว IC ปุ๊บ สิ่งที่เราต้องตรวจเช็คนะปึ๊บปึ๊บพวกเนี้ยนะครับลายพวกเนี้ยเรา ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นระบบดิจิตอลวัดแล้วก็คือ 1.8 ถ้ามีไฟออกมานะวัดก็จะได้ 1.8 ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราก็ดู ว่า L ตัวนี้ช็อตรอบไหม มันแตกมันแคกมันขาอะไรไหม C กลุ่มนี้ช็อตไหมไม่ช็อตเราก็ไล่มาไล่มา ดูที่ C ตัวนี้ ช็อตไหมกลุ่ม C กลุ่มนี้ช็อตไหมช็อตรอบไหม ถ้าไม่ช็อตไม่อะไรเราก็ผ่านนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเราก็ไล่ไปไล่ เนาะตัวนี้นะครับเนี่ยฝั่งนี้นะครับเนี่ย CL พวกเนี้ยนะครับ CL พวกนี้เมื่อกี้นี่เป็นบั๊กอยู่นะครับ นี่ตัวนี้นะครับตัว IC มันตัวนี้เป็น IC backlight นะครับตัวนี้เป็น IC backlight ใน iPhone 6 iPhone ต่างๆเนี่ยมันก็จะวางอยู่แล้วแต่ตำแหน่งมันแต่วงจรมันก็จะเหมือนกันนี่แหละครับเนี่ย ตัวนี้เป็น chestnut นะครับเนี่ย chestnut ตัวนี้เป็น chestnut ตัวนี้เป็น อะไรอ่ะเป็น Mesa Boost Mesa Boost ตัวนี้เป็น Mesa Boost แต่ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยง touch screen นะครับเป็นไฟเลี้ยง touch เป็นไฟเลี้ยง touch ตัวปุ่มกดที่มันอยู่กับจอนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็น นี่นะครับตัวนี้ IC ชุดตัวนี้ นะครับมันก็จะคือ IC ชุดนี้ นี่ IC Chestnut เนี่ยนะครับ Chestnut เนี่ยจุดวัดเราก็ว่าวัดไฟเนี่ย ว่ามีไฟออกมาไหมเนี่ยนะครับใส่จอเข้าไปนะแล้วก็วัดไฟ สิ่งสำคัญเลยคือสีไฟตัวนี้ด้วยสีไฟเนี่ย อันนี้เป็นขั้วบวกนะตรงนี้เป็นไฟลบนะ เนี่ย มันก็จะมีเทคนิคการวัดของมันนะครับเทคนิคการวัดของมันเดี๋ยวในกลุ่มสมาชิก สอนในกลุ่มสมาชิกนะครับแต่นี้เป็นแนวทางการเช็คตรวจเช็คตรวจสอบ ให้รู้ไว้นะครับเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับ โอเคนะครับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเลยวิธีการตรวจเช็คไฟเลี้ยงนะครับเรามาดูที่ chestnut เลยถ้าจอมีปัญหาเนี่ย backlight ออกสมมุติว่า backlight ออกปุ๊บไฟ backlight ตัวนี้มาปุ๊บอ้าวแล้วทำไมไม่มีภาพ ไม่มีภาพไม่มีแสงสว่างไม่มีภาพเลยเราก็มาต้องมาดู chestnut ตัวนี้ ดู chestnut ตัวนี้ แล้วก็ในตัว chestnut มันก็จะมีพวก MIPI ต่างๆเนี่ยเป็นตัว support มันอีกทีหนึ่งนะครับ MIPI ของมัน support อีกทีหนึ่งว่ามัน ทำงานอย่างไรเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราก็ต้องมา ไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าวงจรของการแสดงภาพเนี่ยมันมีลายสื่อสารสัญญาณภาพแบบไหนบ้างนะครับอันนี้คือให้รู้ว่า ถ้าเป็นวงจร chestnut เนี่ยไฟ ขับไฟเลี้ยงจอภาพเนี่ยไม่ออกเราจะตรวจเช็คอะไรตรวจเช็คจุดไหนนะครับนะเราก็ไล่วงจรมันไล่วงจรมันไปไล่ตามเนี่ยนะครับ เนี่ย สองลายนี้นะครับเนี่ย นี่ กับ นี่กับนี่เนี่ย3เนี่ย1ไฟหลักเลยนะครับ2ไฟบวกไฟลบ นะครับไฟบวกไฟลบ ไฟบวกไฟลบ LCM นะครับ ตรงนี้ นะครับเราก็วัดดูว่ามีไหมนะครับมันออกมาไหมนะครับ ถ้าเรามีวงจรที่ไม่ใช่ ZXW ก็เป็นวงจรอะไรเราก็ไป เช็คไปดูวงจรได้นะครับมันก็จะทำให้เรา ง่ายในการตรวจเช็คถ้าเรามีวงจรนะครับ นะครับวงจร อันนี้ก็คือเป็นไฟเลี้ยงจอนะครับไฟเลี้ยงจอ IC ไฟเลี้ยงจอมันก็จะอยู่ชุดนี้นะครับชุดวงจร IC ไฟเลี้ยงจอก็คือกลุ่มนี้ อันนี้เป็น IC backlight นะครับเนี่ย BL backlight ไอตัวนี้เป็น LCM นะครับไฟเลี้ยงจอนะครับ เนี่ยทีนี้เรารู้จุดมันแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ออกไม่อะไรเลยเราก็รู้ว่าตรวจวัดไฟวัดเช็คไฟวัดค่าไดโอดดูว่ามันมีค่าอะไรผิดปกติไหมนะครับเราก็เช็คได้เลยรู้เลยว่าเราจะไปเช็คจุดไหน นะครับเราก็รู้แล้วโอเคนะครับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ